ลูกไว้
ครับ ครับสวัสดีครับ ทุกท่านนะครับผู้ติดตามและผู้รับชมนะครับเด้อ วันนี้ลุงน้อยพาเด็กๆมาสัตหีบนะครับเด้อ มาเบิ่งเรือหลวงจักรีนฤเบศรนะครับเรือหลวงจักรีครับ
จ้า ปกติรักเป็น
ตอนนี้ประมาณ
ก็ร้อน
สิบห้านาฬิกาสามสิบห้านาทีนะครับเด้อ บ่ายโมงสามสิบสามนาทีนะครับ
ไม่เหมือนแกเลย
ครับผมติดตามนะครับเด้อ
อ๋อ นะก็ได้ลูกวิ่ง
ไปนะครับเบิ่งบรรยากาศสวยๆรอบๆก่อนครับก่อนถึงนะครับเด้อ
เข้ามา
นี่อีกประมาณ
ก้อน
คุณหนูถ่ายก้อนกลมๆมันดิ
สองกิโลเลยครับ
ฮะ
ถ่ายก้อนกลมๆ หน่วยบัญชาการสงครามเรือ
เรียนเป็น
ป้าหนู
โอ้
ไอ้ป่องๆใหญ่ๆนี่คืออะไรอ่ะ
เฮ้ย โดดร่ม เขาโดดร่มกัน
จะโดดไหมล่ะ
โอ้เลยเขาโดดร่มกันจริงๆด้วย
เหมือน Free Fire
ไหน อ๋อ
เหมือนก็ติดเก้าอี้ไว้อย่างเดียวเลย
พารามอเตอร์ป่ะ
เออพารามอเตอร์
มีพัดลมข้างหลังนะ เอา
มันมันเหมือนเขาแบบเล่น Free Fire อยู่อะในชีวิตจริงอะ โดดร่มเลย Free Fire ชีวิตจริง
ครับพอแล้วนะครับเด้อ นี่ครับเรือหลวงจักรีนฤเบศรนะครับเด้อ ตรงหรือเปล่า จะตรงไปเลยครับ จอดกลางเรือนะครับ มีเครนยกของด้วยนะ ใช่เรือป่ะเนี่ย เรือขาน
นี่ไงเรือ
ไปเรือฝั่งนู้น เคยมาบ่อยเลยจอดนี่แหละ
เรือหลวงนะคะ
มันน้อยจอดฝั่งนู้นนะ
เป็นเรืออยู่ดีแม่หีเลย
จะไปไหน ขึ้นนี่นะอ้อ
เจ้าที่สำรออยู่ดีน่าอีอยู่เลย
ทางเข้าเนี่ย
เขากำลังก่อสร้างอยู่
มีคาเฟ่ด้วย
จอดนี้ก็ได้
นะคะ อยู่
จอดนี้เนี่ย
โทรมา
ย่า
จ้ะ
นะครับเด้อ บ่ายสามสิบสี่สิบห้านาทีแล้วครับเด้อ นี่ครับท่าเรือนะครับเด้อสัตหีบครับ เรือหลวงจักรีนฤเบศรนะครับสิพากลับไปชมนะครับเด้อ มาครับติดตามดูหน่อยมากครับ นี่ครับ เป็นใหญ่นะครับนะ ไป นี่นะครับ มาเที่ยวกันได้นะครับเด้อชลบุรีครับ สัตหีบครับอำเภอสัตหีบครับ ก่อนถึงเอ่อ เรือหลวงจักรีนฤเบศรนะครับ วันนี้เรือเขาอูนะครับได้ไปมาแล้วครับแต่ว่าไม่ได้ขึ้นเรือนะครับ ประมาณเดือนมีนาเมษาครับเขาอูสอมอยู่ครับบรู ไปไม่ได้ขึ้นนะครับเด้อน้องกลับครับ ขอโทษขออภัยหลายๆนะครับ อ่านุ่ยไปมาแล้วครับแต่ว่า อ่าเรือบอยู่ครับไปซ่อมเขาอูอยู่ครับ เดี๋ยวแวะเที่ยวตรงนี้แหละครับ
แต่คุณลูกค้าที่เพิ่งมาถึงนะจ๊ะ
Coffee World นี่ครับ
คาเฟ่กาแฟเราเปิดอยู่สองลำค่ะ
ครับผม
ลำล่างสีน้ำเงินแล้วลำสีฟ้าด้านบนคุณลูกค้าจะขึ้นไปทานกาแฟบนเครื่อง
ครับผม นี่นะครับเด้อ Coffee นะครับกาแฟ Coffee ครับ ขึ้นไปเรือตรง เครื่องบินได้ครับ เออไปกินกาแฟกันนะครับเด้อ ตัวนี้ที่ไหนอ่ะเขาเรียกอะไร เขาเรียกอะไรครับเนี่ยคาเฟ่อะไร
Coffee World
Coffee World เหรอ
สามสามหนึ่ง station
สามสามหนึ่ง station
จ้า
ครับผม ขออนุญาต
ยินดีค่ะยินดี
ครับมาได้ครับเด้อ
จ้า
เชิญเชิญมาเที่ยวกันนะครับเด้อชลบุรี สัตหีบเนาะครับเนาะ ไปจ่ายตังค์
ไหนได้ฟรีใช่
โอ้โหในนี้ทำไมดีอย่างเงี้ยฟรีตลอดเลยนะ
กี่คน
น่าเขียนให้ลุง
สี่คนนะคะ
ครับ
ลูกค้าสั่งเครื่องดื่มได้เลยค่ะสี่แก้ว
มีอะไรมั้ง
คนละครึ่งใช้ได้จ้ะเนี่ยค่ะเลือกดูตามเมนู
อ่าสั่งก่อนนัดสแกนได้สแกนไป
พ่อในได้ขอสองอย่าง
อุ้ยว่า
ไม่ใช่กาแฟ
เอาอะไรให้เด็กๆได้นะนมอะไร
มีเครื่องดื่มเย็นค่ะพวกนมคาราเมลโกโก้ช็อกโกแลต
นี่นี่เอาอะไรที่ว่า
เนเน่เอานี้
พี่รัก
เดี๋ยวพาขึ้นเครื่องนะครับนี่ครับตั๋วได้ตั๋วมาแล้วครับ อ่ะ เครื่องใกล้จะออกแล้วนะครับ นี่นี่พี่ก้าวโชว์ตั๋วหน่อย นี่ครับได้ตั๋วคนละใบนะครับเดี๋ยว เครื่องบินก็จะออกกันเด้อ มีรถมาแล้วรถดับเพลิง เนี่ยเนี่ย อ่ะขึ้นเครื่องกันแล้วครับเด้อ นะครับ โอ้โห เชิญลูกเรือทุกท่านนั่งรัดเข็มขัดด้วยนะครับ ตอนนี้ เครื่องกำลังตกหลุมอากาศนะครับ รัดเข็มขัดด้วยครับ คุณคุณลูกเรือครับ นั่งเฉยๆครับ อื้อหือ ปิดประตู ขอเชิญชมเรือด้านนี้เลยครับ คุณลูกคุณ คุณหนูครับ
อันนี้เป็นอะไร
นี่สั่งอะไรยัง นี่ ไปสั่ง
ไม่สั่ง
ไปเดินเดินเดิน
จะกิน
ไปสั่งอะไรไป ใช่อันนั้นอันนั้นอันนั้น เดี๋ยวไปให้ลุงด้วย นี่สั่งอะไร
พ่อค่ะ
ถามอะไร
เขาบอกว่าผ่านได้
โอเค นี่กินอะไรมาดูนี่เอาเค้กไหมลูก ไปเชิญเลือกเอา สั่งนมอะไรนะ กินนมอะไรลูก อะไรนะ
ไม่รู้ว่าสั่งอะไร
อันนี้จะออเดอร์เพิ่มใช่ไหมคะ จะออเดอร์เพิ่มใช่ไหมคะ
สั่งน้องข้างหลังเขาไม่ได้รับออเดอร์ เอาอะไรนะลูกอยากกินอะไร
ของน้องจะเป็นราคาด้านบน
จ้ะ มันคืออะไร
สตรอเบอรี่โซดานะคะ
กินได้ลูกโซดา แต่กินกินไหม
หรือไม่ก็พวกเป็นนมเมลนมสตรอเบอรี่
โซดา เออเอานมให้หน่อยโซดาเลยไม่เคยกินเนาะกินนมสตรอเบอรี่มีไหมครับ
เป็นนมสตรอเบอรี่อะค่ะ
เอาไหม จ้ะ เป็นนมดีกว่า
เจ็ดสิบบาท
เจ็ดสิบบาทร้อยหนึ่งโอเคสามสิบ
โอเค
เราสั่ง
โอเคไหม
เช็คทานก่อนได้นะคะ
นี่ครับเด้อมาชมกันนะครับ เป็นร้านกาแฟนะครับเด้อ นี่ครับ นี่เป็นเครื่องบินเก่านะครับเด้อ ปลดระวางปลดนี่ครับปลดประจำการแล้วก็ เอามาเฮ็ดเป็นร้านกาแฟนะครับเด้อ มีทางโลกด้านนี้ครับรับใหญ่นะครับนะ ครับผม ขอบคุณครับ อันนี้ได้ยัง ยังไม่ได้ใช่ไหม
ขออนุญาตค่ะ ลูกค้าที่ถือตั๋วหมายเลข สี่สิบเจ็ด สี่สิบแปด สี่สิบเก้า และ ห้าสิบ กรุณามารับเครื่องดื่มได้ที่เคาน์เตอร์ค่ะ ลูกค้าที่ถือตั๋วหมายเลข สี่สิบเจ็ด สี่สิบแปด สี่สิบเก้า ห้าสิบ เครื่องดื่มของท่านเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ
อะไรหรอก ของเราอ่ะ
อยู่พิเศษ
ของนี้ เนเน่อยู่ไหนล่ะเนเน่ได้ยัง
ไม่ได้
ยังไม่ได้จ้ะ คนพิเศษ
เดี๋ยวนี้ได้ไปนั่งรอดีกว่า
เธอพ่อของพ่อไหนลูก
ใกล้เสร็จแล้วนะคะ
จ้ะทีนี้เราใกล้ใกล้เสร็จแล้วลูก นั่งไง
ของลุงน้อยไง
ครับ เดี๋ยวนั่งกินกาแฟ
สตอเสร็จเรียบร้อยแล้ว
ทีนี้สตอเสร็จแล้วลูกไปรับ
ถึงไหมคะ
อือหือ
ค่ะ
หือน่ากินจัง
อย่าลืมคนนะคะ
ครับขอบคุณครับ อะไรครับ โอ้โห คุณ นี่ลูกสาวนะครับ
กินนะไม่เสร็จ
นี่นี่เอาว่าครีม กี่บาทลูก
เดี๋ยวแม่ไปเอาของดีกว่า
ทีนี้ไปสั่งไป เดี๋ยวพ่อกินช่วย
พ่อไม่ต้องกินนะ
อุ้ยมาเพื่อกับผ่านหลายรอบแล้ว
เอานี้
มันคืออะไรล่ะ เอานมเลยจ้า เอาไหนเนี่ย
อันไหนคะ
อันนี้อ่ะ
มันเมโล่
เท่าไหร่นะ
หนึ่งร้อยยี่สิบบาทค่ะ
หนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะ กินมีไหมมีราคานี่หมดเลย เอาไหม เอาเอา ชิ้นหนึ่ง มันเป็นอะไร
เป็นเอ่อเครปกับวิปครีมค่ะ
เอา
ชอบกิน
รบกวนลูกค้าจ่ายเงินด้านนี้นะคะหนึ่งร้อยยี่สิบบาท
อืมนี่นี่ไฮโซพวกนี้ เอา นี่นี่นี่อาทุนทุนสร้างไป
หนึ่งร้อยยี่สิบ
ไปจ่ายเงินกับพี่เขาก่อน นะครับเด้อ
ขออนุญาตค่ะลูกค้าที่ถือตั๋วหมายเลขห้าสิบสองและห้าสิบสาม
จ่ายตังค์ตรงไหน
กรุณามารับเครื่องดื่มได้ที่เคาน์เตอร์ค่ะ
โอเค
ลองหลดนะ
มันไม่ต้องกินเลยนะ เอาไป
พ่อก็อย่าพูดดิมันยิ่งเสียว
ดูดีๆห้ามหล่นนะห้ามสะดุดขาตัวเองด้วยค่ะ เออขากินต้องต้อง กินกับพื้นเลยนะ นี่นี่ไฮโซไหม
เอามันจับออกแล้ว
นี่วินี่วินาเท่าไหร่ วินา
โอ้ ไม่เอาเครปด้วยเลย
บ้านเท่าไหร่ลูก
ร้อยยี่สิบ
อือหือนี่นี่เท่าไหร่ลูก
ร้อยยี่สิบ
ข้าวไม่ต้องกินนะคะสองวันเลยนะ
ต้องถอด
<laughs>
ที่ถือตั๋วหมายเลขห้าสิบเอ็ดเครื่องดื่มของท่านเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ
อย่างนี้ อ่ะเลีย พอ หมดนะ ปาร์ตี้อะไรกันคะ ไปไหนมาครับคุณหนูบินมาจากประเทศอะไรครับ
อีเซีย
อีเซีย คุณชายครับคุณชายคุณชายมาจากประเทศอะไรครับ
อิตาลี
เจลลี่คุณหนูอ่ะ
อิตาเลีย
ประเทศอะไรอเมริกา เขาเติมแป้งแล้วเหรอ
แอฟริกา
แอฟริกา โอ้หน้าหน้าดำเลยนะ
ไทยแลนด์อังกฤษ อังกฤษก็ได้
แอฟริกา
แกะให้หน่อยพ่อ เดี๋ยวขี้มันจะกระเด็น
เป็นกระดอนไม่ได้กินนะ
มันอะ
บ้านเขาโคตรเล็กเลยอ่ะ
อร่อยนะของแท้ อร่อยไหมลูกพ่อขอชิมหน่อยได้ไหม ชิมหน่อยได้ไหม
อืมอันนี้อร่อยมากอะ
ร้อยยี่สิบ
คุณน้อยแม่ขอมาหนูอะ
รู้อะไร ถ้ารู้ว่ากินอะไรล่ะโทรไปถามเนี่ย
ไม่รู้
เขาตังอยู่ใช่ไหม
อืมพอดิ
หืม
อืม
เขาสั่งไหม
ตังโทรไปถามเขาดิ
อืมอร่อยจริงนะเป็นชั้นๆ
เอากินคำได้ปะ
โอ้ยก็ได้
อืม มันก็ได้นะ ก็เต็มใจเนาะ ชิมเฉย
ไอเราก็โง่มาตั้งนานก็
ๆกลับหน้าเหรอ
สนุกอะ โคตรเท่ ดูปะล่ะดูโทรทัศน์ปะล่ะเอาโทรศัพท์ออกดิ
พี่นะ อยากทำได้ ว่าง
ดูไปเลยค่ะ กดดูไง
นี่ไงได้แล้ว อะไรเนี่ย อยากดูด้วยอ่ะ เฮียนัทเกิดไงอ่ะ พี่นัทเปิดไงอ่ะ
เป็นไงเนี่ยเจอฟิวเจอร์ใหม่
ทีนี้ก็ได้ปืนมาแล้วล่ะ
ทีนี้เครื่องบินก็ไม่ต้องห่วงแล้ว ถ้าเจอแบบนี้แล้ว แต่ไม่รู้จะได้ขึ้นเครื่องเมื่อไหร่
เนี่ยได้ละ
ไปจบโอ๊ย โอ๊ย อะแต่ ปิดเถอะ เอ๊ะ เดี๋ยวนะ เอ๊ะ
เฮ้ย อะไรอ่ะ
เอาอีกแล้วโอ้ยโต๊ะกินข้าว นี่ โต๊ะกินข้าวที่ เปรอะมาก
เอาเลยนะเดี๋ยวกัน
โต๊ะกินข้าวที่
ไปไงอ่ะ
ก็หลุดไงโต๊ะกินข้าวที่ สุดยอด
ทำไงอ่ะ โอ้ได้แล้ว
ต้องใช้ไฟฟ้าปะนะมันไม่มีไฟฟ้านั่นนะ
ที่น้องเอาออกได้น้องเปื้อนมันอะ
เนี่ย ทีนี้ก็เอาออกได้
นี่นะ เอาออกได้แต่เอาเข้าไม่ได้
โต๊ะกินข้าวอยู่ขวา แล้วก็
ไอ้เขา
จอทีวีอยู่ซ้าย
ไปได้แล้วครับ เครื่องลงแล้วครับ ขอเชิญครับคุณคุณหนู คุณหนูยังไม่ทานไม่เสร็จเหรอครับ ไหนครับสาวเวียดนามป่ะครับ อือหือ ขอชิมหน่อยได้ไหมครับ ได้ไหมครับ อืมฟินฟินเลยใช่ไหม เหรอ อ่าลงแล้วจ้ะ อ่ามีรถมารอรับแล้วนะครับท่านผู้โดยสาร ไปกันได้แล้วครับ นะครับ นะครับตอนนี้นะครับ ห้าโมงสิบเก้านาทีแล้วครับ ไปกันได้แล้วครับ ท่านผู้โดยสารโปรดทราบนะครับท่านที่เดินทางมาจากประเทศเวียดนามเม็กซิโก เกาหลีแล้วก็อิตาลีนะครับ อ่าตอนนี้เครื่องกำลังจอดอยู่นะครับ โปรดทราบนะครับ อ่าเรียก รถกำลังรอรับอยู่นะครับท่าน ไปได้นะครับไป น้าซื้อกาแฟให้ ป้าหนูด้วย อ่าพ่อถือแก้วน้ำให้
พ่อคนนี้ไม่เป็นเวลา
ไป ไปคุณชายครับคุณชายเชิญครับ ทางนู้น
ต้องหารูปให้ป้าปู
เออไป ทางนี้ไงไปเดินไปมีประตูนั่น ประตูทางลงครับผม นู้น ไปนะครับ จ้าขอบคุณนะครับ นี่นะครับนะ แต่เครื่องลงแล้วครับ จะเที่ยวมาประเทศ เม็กซิโกนะครับ ห้องกัปตันนะครับ เดี๋ยวห้องกัปตันก่อนเน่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 ห้องกัปตันลูก
ลูกค้าที่ถือตั๋วหมายเลขหกสิบหนึ่งและหกสิบสอง
ดูห้องกัปตันก่อน
กรุณามารับเครื่องดื่มที่เคาน์เตอร์
คุณก้าวห้องกัปตัน
ลูกค้าที่ถือตั๋วหมายเลขหกสิบหนึ่งและหกสิบสอง
ไป นู่นนู่นเป็นห้องกัปตันนู่น
เครื่องดื่มของท่านเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ
นี่นี่มา เดินเข้าไป กัปตันอยู่ไหมครับ กัปตันอเมริกาอยู่ลูกมา โอ้โหก็สวย นี่นี่ไปห้องกัปตันนะลูก แล้วก็ชมห้องกัปตันนะครับโอ้โห นี่นะครับนะ ห้องกัปตันนะครับ โอเค กัปตันไม่อยู่นะครับกัปตันไม่อยู่ครับ โอเค โอเคครับ thank you หลายๆ bye bye ไปก่อนเด้อหำหน่อยหำใหญ่ ไปแล้วครับรถกำลังมารอ เนี่ยเนี่ยรอด้วย นัด ถ่ายให้หน่อย
พ่อช้างไง
ไปแล้วครับ ถึงแล้วครับ ไปกินกาแฟต่อครับ
มัน
ขอบคุณครับ
ขึ้นไปนะคะเอ่อซื้อของด้านบนได้นะคะ อุปกรณ์เดินป่าหรือว่าจะเป็นเอ่อบีบีกันนะคะ แม็กละห้าสิบบาทเท่านั้นนะคะ
อ้าว sorry ครับผม อ่า ท้ายคลิปนี้ลุงน้อยก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งกดติดตามหากระโลงให้ลุงน้อยน้ำเลยนะครับเด้อ อ่าเพื่อจะได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆของลุงน้อยครับแล้วก็ เห็นน้องกำลังใจให้ในให้น้ำครับผม อ่า นี่คำแล้วครับหาโมงกว่าแล้วครับ อ่าก็อ่าแค่นี้แล้วก่อนนะครับเด้อ เจอกันคลิปใหม่ครับสวัสดีครับ บายครับเจอกันคลิปใหม่ครับ หน่อยเดินทางกลับแล้วนะครับเด้อ กลับสุพรรณเลยครับบายเจอกันคลิปใหม่ครับ